ดอกของพืชชนิดนี้ จะเป็นไม้เถาเลื้อย ต้นเตี้ยๆเล็กๆติดดิน อันนี้ก็คือเถาของเขา นะคะ มีดอก อันนี้ก็คือดอกที่กำลังจะตูม ดอกตูมกำลังจะบาน อันนี้ก็คือส่วนของโคนต้นใต้ดินแล้วนะเพื่อน นะคะ ไหลมา นี่คือใบของเขาแข็งๆนะคะเพื่อน อันนี้ก็คือใบที่ใหญ่ขึ้นมาแล้ว นี่เห็นไหมคะ นี่ใบที่ใหญ่ขึ้นมาแล้ว ตัวนี้ก็ใช่นะคะ ตัวนี้ก็ใช่ ทีนี้พอหันมาดูทางนี้หน่อย ทางนี้ก็ติดดอกค่ะเพื่อน นี่ก็คือดอก ตัวนี้ก็ใช่นะคะกำลังจะติดดอกเป็นเถาเลื้อยเหมือนกัน หันมาดูทางนี้หน่อย ทางนี้ก็มี ให้เพื่อนๆชมเท่านี้ก่อน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ